เอาละครับก็มาพบกับช่อง Aey Auto Service เหมือนเดิมนะฮะก็ วันนี้มีรถกระบะมาคันหนึ่งนะครับสีแดงคันนี้เป็น Isuzu Dragon eye นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันก่อนดีกว่าว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะ เอาละครับก็นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1JZ GTE นะฮะ ดูรายละเอียดกันสักหน่อย ติดแก๊สนะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบเดิมน่าจะเป็นเครื่องเดิมเลยล่ะไม่น่าจะทำอะไรมา ก็คันนี้นะครับเจ้าของแจ้งว่า น้ำมัน ขับแบบเร่งไม่มีแรงนะฮะ ส่วนแก๊สใช้งานได้ น่าจะเป็นขับ2ปกตินะแต่แต่งเป็นขับ4ก็คร่าวๆเดี๋ยวเราต้องไปลองขับดูสักหน่อยว่าไอที่บอกว่าเร่งไม่ได้เนี่ยหรือเร่งไม่มีแรงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ก็ โอเคเดี๋ยวก่อนไปขับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูรอบเดินเบากันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็เป็นรอบเดินเบานะฮะน้ำมันนะครับตอนนี้ยังไม่ตัดแก๊สนะฮะอุณหภูมิยังไม่ถึงเครื่องยังเย็นอยู่ สำหรับผมเนี่ยรอบเดินเบาด้วยน้ำมันเนี้ยผมก็ดูว่ามันก็โอเคอยู่นะ แต่ตอนร้อนจะเป็นยังไงนี่ก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูตอนเครื่องร้อนแล้วเราลองเช็คดูว่าแก๊สจะเดินเบาดีไหม เอาละครับตอนนี้ก็อุณหภูมิพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วฮะอันนี้คือน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผมเร่งน้ำมันให้ดูนิดหน่อย อันนี้น้ำมันนะฮะจอดเบิ้ลเปล่าๆก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปลองตัดเป็นแก๊สดู นี่เป็นแก๊สละ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่อง แก๊สเนี่ยจะเดินนิ่งสู้น้ำมันไม่ค่อยได้นะมี หอบนิดๆแต่ก็น่าจะเดินเต็มสูบแหละ ลองเร่งดู โอเค เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน เท่าที่ผมรู้สึกนะฮะ จอดเบิ้ลเปล่าๆยังไม่ได้วิ่ง แก๊สดูเร่งดีกว่านิดหน่อยนะดูติดมือกว่านะแต่แก๊สจะเบาไม่ค่อยนิ่งน้ำมันดูเบานิ่งกว่า ก็ เดี๋ยวลองออกไปขับดูกันหน่อยดีกว่าว่าอันไหนมันจะกำลังดีกว่ากัน โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองขับกันดู เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยน้ำมันก่อนดีกว่านะดูว่าระบบพื้นๆ standard ของรถเนี่ยมันวิ่งเป็นยังไง อันนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้ำมันก่อนอันนี้แก๊ส โอเคเนี่ยน้ำมันละ ก็ลองขี่ปกตินะไม่ต้องซัดอะไรมาก โอเค อันนี้น้ำมันนะครับ โอ้วิ่งไม่ออกเลย นี่ผมกดครึ่งนะ วิ่งได้แค่นี้ มีแต่เสียงเทอร์โบแต่รถไม่ไป โอเคเดี๋ยวกลับรถเดี๋ยวลองอีกรอบ พ้นไหมเนี่ย โอเคน้ำมันเดี๋ยวลองกันอีกรอบไป กดมากกว่าครึ่งหนึ่งนะ คันเร่งจะมิดละ โอ้กดเกือบมิดคันเร่งอะวิ่งได้แค่เนี้ย เดี๋ยวกลับรถก่อน โอ้โห น้ำมันเนี่ยบอกเลยว่ารถแทบไม่มีแรงเลย กดเกือบมิดเลยนะเมื่อกี้ที่ลองอ่ะ ไม่ต่ำกว่าครึ่งเลยออกตัวก็ครึ่งคันเร่งแล้ว ไม่มีแรงครับกดมิดก็มีแต่เสียงเทอร์โบนะครับแต่ รถไม่พุ่งเลยไม่ทะยานเลยก็เดี๋ยวเราลองแก๊สอีกทีดูความต่างนะครับ เปลี่ยนเป็นแก๊ส โอเค รอบนี้เป็นแก๊สแล้วนะไป ดูกันว่าอันไหนจะวิ่งดีกว่ากัน สัมผัสได้เลยว่า แก๊สวิ่งดีกว่ามาก แต่เนี่ยเสียงบูทมารถทะยานเลยไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้มีแต่เสียงเทอร์โบนะ แต่รถไม่ไป เดี๋ยวดูลองดูทางตรงๆนะครับ แก๊สรถวิ่งดีกว่ามาก เดี๋ยวลองกลับรถเดี๋ยวลองอีกเที่ยวหนึ่งแก๊สนะครับ โอเคไปกันแก๊ส รถวิ่งดีกว่ามากแต่ตอนนี้ซันรูฟหลุด โอเคก็เดี๋ยวไปสรุปกันในบ้านนะ เอาละครับหลังจากที่ได้ทดลองขับไปเมื่อกี้นะฮะก็ อย่างที่เห็นนะฮะน้ำมันไม่มีแรงนะครับก็แต่แก๊สเนี่ยขับค่อนข้างปกติเลย น้ำมันนี่ก็สตาร์ทนี่ก็ค่อนข้างลากยาวนะครับ นี่นะครับ 1JZ-GTE นะครับ ผมก็ น่าจะเริ่มจาก เช็คโค้ด เช็คแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ แล้วก็ดูหัวฉีดนะฮะก็เดี๋ยวจะเริ่ม2อย่างแรกก็คือเช็คโค้ดกับเช็คแรงดันปั๊มติ๊กก่อนแล้วก็ต้องมาดูรายละเอียดนะฮะว่าโค้ดที่เราเจอเนี่ยโค้ดอะไรบ้าง ว่าเราจะมุ่งไปที่แก้ไข ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆก่อนหรือว่า จะไปดูที่ตัวปั๊มติ๊กก่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มจาก2อย่างนี้ก่อนนะฮะ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มทำการเช็คโค้ดก่อนนะฮะดู ระบบเซ็นเซอร์คร่าวๆก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะเช็คโค้ดดู คันนี้โชคดีหน่อย คันนี้วายสายมาแล้ว วายสายระบบเช็คโค้ดนะ ผมก็ไม่ต้องรื้อเยอะ บางคันเนี่ยถ้าไม่ได้วายสายมาเนี่ยโห งานยาวเลยฮะกว่าจะได้เช็คโค้ด โอเค เดี๋ยวมาดูกันโค้ด เดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บนึงจะได้ดูมืดๆหน่อย ดูที่ขวาสุดนี่นะฮะ จะมีรูปเครื่องขึ้นมา นี่ครับ ก็จะกระพริบประมาณนี้นะ ก็คันนี้ก็ไว้สายเช็คโค้ดมานะครับ เห็นไหม ก็เดี๋ยวผมจะไล่ดูโค้ดนะที่มีในกล่องว่า ตัวไหนที่มันมีผลต่ออัตราเร่งนะครับ ก็ดูคร่าวๆก็น่าจะมีละมีอยู่1ตัวนะฮะก็เกี่ยวกับ การเผาไหม้นะฮะเชื้อเพลิงบางนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะ ไล่ดูแรงดันปั๊มติ๊กอีก ก็น่าจะสัมพันธ์กัน โอเคครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราทำการเช็คโค้ดไปแล้วนะฮะ ก็ มี5โค้ดนะครับ ก็มีโค้ดบางอย่างนะฮะที่บอกถึงว่า เกี่ยวกับเชื้อเพลิงบางนะครับ เดี๋ยวผมขั้นต่อไปนะฮะ ผมจะเช็คแรงดันปั๊มติ๊ก เช็คแรงดันเนี่ยมันก็จะสื่อถึง ปั๊มติ๊กที่ ปั่นแรงหรือไม่แรงแล้วก็ regulate ด้วยนะครับ ก็จะเห็นจากเกจเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองหาดูว่าผมจะวัดแรงดันได้จากท่อตรงจุดไหนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเสียบเกจวัดปั๊มติ๊กแล้วนะฮะ ก็ผมเสียบใต้รถประมาณนี้นะครับ มีจุดให้เสียบแค่นี้ ก็เดี๋ยวดูที่เดินเบานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเร่งให้ดูอีกที ตัวเลขจับหัวหน่อยนะ นะครับ ก็ประมาณ30กว่าปอนด์นะฮะ นิดๆนะครับ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ดู ก็แรงดันที่เดินเบาเนี่ยโอเคนะ30 ปอนด์ก็ใช้ได้อยู่แต่ตอนเร่งเนี่ยรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ตอนเร่งเนี่ยถ้าจะให้ดูกันจริงๆนะครับตามที่ผมทำนะมันต้องเอาออกไปวิ่งอะคันเร่งจะได้ลึกกว่าแล้ว boost จะมาเต็มถ้อยดีมากกว่า พอ boost มาเต็มถ้อยดีเนี่ยมันทำให้ regulate ปิดได้เยอะกว่าเพราะมันมี load ของน้ำหนักรถนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวขอลองวิเคราะห์ดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันว่า จะเอายังไงต่อ หลังจากที่ผมได้วัดแรงดันปั๊มติ๊กนะฮะตอนนี้ผมก็ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยน regulator ก่อนนะฮะเป็น มือสองเชียงกงนะครับซึ่งเป็นของที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่า ตัวนี้ก็ เปลี่ยนง่ายกว่าปั๊มติ๊กเพราะคันนี้ปั๊มติ๊กจะเปลี่ยนทีต้องยกถังลงนะฮะเดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็แรงดันเนี่ยผมมองไม่เห็นตอนวิ่งนะฮะเพราะมันใส่เกจแล้วมันวิ่งไม่ได้นะครับเพราะต้องเสียบจากข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ ผมก็ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน regulate นี่นะครับผมถอดมาแล้ว อันนี้คือตัวที่ถอดมานะฮะน้ำมันจะ เยิ้มๆหน่อยตัวนี้ อันนี้คือที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะผมจะเอาไว้สลับใส่นะครับ พวกนี้ไม่เสียนะฮะแต่อันนี้ไม่ชัวร์ ก็เดี๋ยว จะลองใส่ regulate แล้วก็เอารถไปลองวิ่งนะฮะ ถ้าไม่หายขั้นต่อไปผมว่าผมจะ ต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วแหละก็ต้องเอาถังลงอันนั้นก็ใช้เวลานะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ regulate ก่อนครับหลังจากที่รอบที่แล้วนะฮะผมได้ทำการเปลี่ยน regulator รางหัวฉีดนะครับก็อาการดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ รถก็ยังไม่พุ่งเท่าไหร่ผมก็ตัดสินใจละเดี๋ยวผมจะ ถอดถังน้ำมันมานะฮะแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กดูนะฮะรุ่นนี้ต้องยกถังลงนะฮะในการเปลี่ยนปั๊มติ๊กก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรโอเคเดี๋ยวถ้าถังน้ำมันลงมาเดี๋ยวเรามาดูสภาพปั๊มติ๊กกันว่าภายในถัง สภาพเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ถังน้ำมันก็ออกมาแล้วนะครับ โอ้โหก็จะออกได้แบบ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะ ชั่วโมงกว่าๆอันนี้ก็ชุดปั๊มติ๊กอันนี้สายไฟปั๊มติ๊กนะฮะ อันนี้ชุดลูกลอย ก็เดี๋ยวผมจะทำการรื้อดูปั๊มติ๊กนะฮะ ก็คงต้องเปลี่ยนแหละออกมาขนาดนี้แล้ว โอเคครับ เอาละครับผมก็ถอดปั๊มติ๊กออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพปั๊มติ๊กนะครับ มีรอยอะไรด้วยไม่รู้ ก็แต่สภาพถังภายนอกเนี่ยเขอะอยู่แล้ว ค่อนข้างเละเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นปั๊มติ๊กเจโบลูกเล็กนะครับ เจโบก็ไส้กรองอย่างนี้แหละแต่จะเป็นลูกเล็ก ไม่รู้ใส่ลูกใหญ่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเอาลูกใหญ่มาลองเทียบดูนะครับ ก็ปั๊มติ๊กเจโบลูกใหญ่ลูกเก่าๆของผมหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะครับก็หาไม่เจอ ก็ เดี๋ยวเจ้าชุดนี้เราไปเทียบเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาปั๊มติ๊กมือสองก่อน เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ปั๊มติ๊กมาแล้วนะฮะ เจโบนะครับ เป็น ขนาดเท่าเดิมนะ ตอนแรกผมว่าจะเอาลูกใหญ่แหละ แต่ลูกใหญ่มันต้องแปลงปลั๊กอะไรแปลงสายไฟด้วยก็จะทำให้ช้าไปอีก ก็ตัดสินใจเอาไซส์เดิมเลยดีกว่าปลั๊กเดิม เปลี่ยนสับแล้วใช้งานได้เลย ก็ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะฮะใส่ลงไปแล้วก็ดูรอยรั่วต่างๆนะฮะตามคอพวกนี้นะครับ ก็จะขัดให้สะอาด แล้วก็ ก่อนใส่ท่อยางผมก็จะทากาวด้วยกาวซิลิโคนนะฮะ พอลูกค้าบอกว่าเติมน้ำมันเต็มถังแล้วรั่วซึ่งตอนมาผมก็เห็นนะมันจะรั่วเยอะไปหมดเลย ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กเสร็จแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบปั๊มติ๊กลงในถังเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหลือขั้นตอนเดียวก็คือยกถังขึ้นนะผมสอดถังเข้าไปแล้ว นี่นะครับ เตรียมยกขึ้นแล้วครับ ก็ ถังนี้เป็นถังแปลงนะครับเท่าที่ผมดูแล้วไม่รู้ว่าถังรุ่นไหนมาใส่แล้วก็ใช้เจาะรูนะฮะอาจจะเป็นถังตัวมันเองแหละแต่เจาะรูเพื่อใส่ปั๊มติ๊กนะฮะแล้วก็ใส่ฐานยึดนะฮะ ก็ รูอะไรก็จะไม่พอดีเป๊ะนะครับเพราะไม่ใช่ของจากโรงงานนะครับ แต่ผมก็แก้ไขแล้วก็ปรับนิดหน่อยทากาวช่วย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีอาการรั่วซึมอีกหรือไม่ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการยกถังขึ้นรถก่อน ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ เครื่อง J-Bo นะฮะในรถ Dragon Eye นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะเจโบมือ2ญี่ปุ่นแล้วก็เปลี่ยนท่อยางใส่แคมรัดแบบขันรัดนะครับในถังแล้วก็ทำกาวที่ถังน้ำมันให้มันดีๆนะครับ ก็ อาการน้ำมันก็วิ่งออกแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค อันนี้นะครับอันนี้เป็นแก๊สนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันนี่อันนี้น้ำมันละไม่มีไฟ ก็เดี๋ยวมาลองวิ่งกันดู ก็เดี๋ยวลองสักรอบหนึ่งนะ อันนี้คนเยอะแล้วก็น่ากลัวโอเคไปกันเลย น้ำมันนะครับตอนนี้ วิ่งโอเคเลย เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวไปละ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็รถชูดออกแล้ว จากตอนแรกนะครับที่ เราทำคลิปกันมันก็วิ่งไม่ออกเลยน้ำมันวิ่งได้เฉพาะแก๊สนะ โอเคเดี๋ยวกลับรถเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวหาจังหวะกลับรถก่อน โอเค อันนี้น้ำมันนะครับ อีกรอบหนึ่ง ไปจอดออก ก็ เร่งสบายๆเลย เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย ก็น้ำมันก็ถือว่ามานะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปสรุปในบ้านอีกนิดนึง เอาละครับ หลังจากที่เราไปทดลองขับนะฮะหลังจากซ่อมนะครับรถคันนี้ก็ พอเปลี่ยนปั๊มตีก็วิ่งดีอย่างที่เห็นนะฮะ 1J โบเดิมๆนะมีแก๊สด้วย เลกูเลตอะไรนี้เปลี่ยนหมดแล้วตามเท่าที่เห็นนะครับก็ รถคันนี้นะครับเหลืออย่างหนึ่งที่ผมอยากทำนะคือ test ล้างหัวฉีด ถ้า test ล้างหัวฉีดเนี่ยผมว่าระบบน้ำมันก็ 100% แล้ว พอปั๊มติ๊กอะไรที่ผมดูมาผมก็พยายามเลือกตัวที่สวยๆเลยนะ ก็โอเคนะครับคันนี้ก็น่าจะจบเรื่องเครื่องไปนี้อีกนิดนึงนะฮะก็เหลือล้างหัวฉีดไม่รู้เจ้าของจะทำหรือเปล่าแต่ถ้าทำก็มันก็จะดีขึ้นแหละเท่าที่ผมดูนะ โอเคครับสวัสดีครับ